ครับสวัสดีครับวันนี้ผมก็ไฟนิสรีครับมาเที่ยวเกาะบาดะนะครับ ก็จะเห็นว่านะคนเยอะแยะนะครับเห็นว่า เอาละครับ แบ่งกอล์ฟตรงนี้ไม่ได้หลดมากนะเดินมาเอาก็รีบเอา บางก็รีบมาช่วยด้วยนะครับขณะนี้บรรยากาศสวยงามมากครับ ครับที่นี่ เกาะบอดะ ปอดะบอดะ ก็บริเวณนี้เป็นเกาะบอดะนะครับที่จะบอดะ สวยงาม นู่นเดินไปทางนู้น อืม เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มาเรื่องนี้ มีลิงมานะฮะ ไม่รู้กินของใครนะครับลิง เฮ้ยจะฆ่ามันกัดนะลูกมานี่เฮ้ยเฮ้ย มันกัดลูกเลย ไปออมออมนิดพอดี
กินน้ำเดียว
เออกินน้ำแล้วเหรอ
โอ้มันกินน้ำ
ยื้อเฉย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 
โอ้ยนี่ตัวใหญ่
อืม
วันนี้นุ่น ก็ไป
ที่อยู่เพิ่งอยู่เพิ่งอยู่
หินลิงมาแล้วนะครับ ยื้อเฉยพี่มัน ก็บรรยากาศสวยงามครับเกาะ ก็บริเวณนี้บริเวณที่สวยงามนะครับเราจะเห็นว่าคนเรามาเล่นน้ำเยอะนะครับก็เป็นเกาะที่ทรายที่ยื่นออกไปข้างนอกนะครับ วันนี้ลมดีมากนะครับลมเย็นดี